ด้านข้องเกาะมุ้ยกันแล้วค่ะทททสำนักงานเกาะมุ้ยนะคะเขาได้เปิดการคาดการณ์นะคะว่าจะเปิดรับนักท่องเที่ยวแซนด์บ็อกซ์ครั้งนี้นักท่องเที่ยวจะต้องมีความเข้าใจในระบบมากขึ้นค่ะจากการที่ประชุมของสบคค่ะเขามีมติอนุมัติให้สามจังหวัดเนี่ยสามารถจะเปิดรับนักท่องเที่ยวในรูปแบบของแซนด์บ็อกซ์ได้เพิ่มจากจังหวัดภูเก็ตได้แก่จังหวัดพังงากระบี่และก็สุราษฎร์เฉพาะพื้นที่ของเกาะมุ้ยเกาะพะงันและก็เกาะเต่าได้เริ่มให้นักท่องเที่ยวลงทะเบียนตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นการเปิดรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งซึ่งผลกระทบจากการที่ระงับนักการลงทะเบียน
ครับ อืม
Thailand Pass และก็ Test and Go ที่ผ่านมาแน่นอนส่งผลกระทบให้นักท่องเที่ยวยกเลิกการจองห้องพักจำนวนมากเลยค่ะแล้วก็ทำให้ผู้ประกอบการขาดรายได้ที่จะขับเคลื่อนธุรกิจการที่สบคได้พิจารณาให้สามารถเปิดรับนักท่องเที่ยวในรูปแบบแซนด์บ็อกซ์อีกครั้งจะทำให้ผู้ประกอบการแล้วก็นักธุรกิจนะคะมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับนางสุปการยอดชุนกับผอทททสำนักงานเกาะสมุยเนี่ยแกก็ได้เปิดเผยนะครับถึงการลงทะเบียนแซนด์บ็อกซ์ว่าได้มีการสอบถามเข้ามาอย่างผู้ประกอบการและการทททต่างประเทศนะครับถึงการเปิดรับนักท่องเที่ยวซึ่งการรับภายในหนึ่ง หนึ่งถึงสองอาทิตย์เนี่ยจะเห็นตัวเลขการจองที่สูงขึ้นสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่กำลังจะเข้ามานะครับจะเป็นผลดีกับผู้ประกอบการเพราะนักท่องเที่ยวต่างชาติจะมีจำนวนวันพักมากขึ้นเมื่อเปรียบกับวันพักเฉลี่ยกับนักท่องเที่ยวคนไทยสำหรับรายได้ที่จะเข้ามานะครับในพื้นที่ก็จะเป็นการเช่ารถเข้าพักโรงแรมร้านอาหารที่สำคัญทำรายได้กระจายสู่ชุมชนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนะอ่ะเรื่องของการท่องเที่ยวแซนด์บ็อกซ์ที่เกาะสมุยแซนด์บ็อกซ์เนี่ยดีนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อาจะอยู่ในกรอบในวงที่กำหนดไว้ให้นะครับปัญหาการควบคุมเรื่องการระบาดของโรคก็ทำได้ง่ายขึ้นกับน้องซีโบ
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่ารักษามาตรการอยู่ในกล่องที่ควรจะเป็นไปนะคะช่วงนี้อีไปได้อีเที่ยวก็เข้าใจแหละเราไม่ได้เที่ยวกันมานานแล้วแต่ว่าต้องดูแลเกี่ยวกับการสวมหน้ากากและก็เว้นระยะห่างกันค่ะ
ครับ อืม ครับ